มีผู้ชายคนหนึ่งการงานก็ราบรื่นไปดีครอบครัวก็อบอุ่นไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนหลังก็ก็มาสนใจการปฏิบัติธรรมบางทีก็ เข้าคอสปฏิบัติธรรมนะเป็นอาทิตย์ตอนหลังก็ทำต่อเนื่องเดีหลังนี้พอข้าพันษาก็วางงานวางธุรกิจนะมาปฏิบัติธรรมในวัดตลอดพรรษา ออกพรรษาแล้วก็ถ้ามีเวลามีโอกาสก็มาปฏิบัติธรรมทำอยู่หลายปีตอนหลังก็ทำงานน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งจนกระทั่งว่าแทบจะวางมือเลย เพื่อนๆที่รู้ก็ถามนะว่ามีความทุกข์อะไรหรือเปล่าทำไมถึงเข้าวัดก็ปฏิเสธไม่มีอะไรนะชีวิตก็ปกติดีแต่หลายคนก็ไม่เคยเชื่อนะอันนี้ก็คือจริงที่ หลายคนประสบได้นะเวลาหันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมะจะมีคนไม่เข้าใจสงสัยว่ามีปัญหาอะไรนะพอได้รับคำตอบไม่มีอะไรเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่า ความเข้าใจมวทั่วไปเนี่ยคนที่เข้าวัดเนี่ยก็มักจะมีปัญหาอย่างที่เป็นข่าวอยู่เสมออกหักผิดหวังในความรักนะก็มาบวชหรือว่า เจ็บป่วยทด้โรคมะเร็งนะก็มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมบางคนก็ติดยาติดการพน,านันติดเหล้าถ้าไม่เข้าวัดเองก็ถูกพ่อแม่หรือคนรอบข้างปักดันให้เข้าวัดให้มาบวชก็มี อันนี้เป็นภาพที่หลายคนรับรู้แล้วก็เลยเกิดความเข้าใจว่าต้องมีปัญหานะนะถึงจะมาเข้าวัดปฏิบัติทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีบางคนนะที่จริงก็หลายคนทีเดียวนะเวลาได้รับการชักชวนว่า น่าจะมาปฏิบัติธรรมนะน่าจะมาฝึกสติทำสมาธิภาวนานะคาตอบที่ได้รับก็คือว่าฉันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยพี่ฉันก็ยังราบรื่นแล้วจะข้อวัดปฏิบัติธรรมทำมอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้ยินบ,บ่อยๆที่จริงการ ตอบเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความประมาทอย่างหนึ่งนะเพราะว่าถึงแม้วันนี้เนี่ยชีวิตจะราบรื่นปกติสุขมนไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้หรือวันบาืนหรือวันหน้าเนี่ยชีวิตจะราบรื่นเหมือนอย่างวันนี้เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่อะไระไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้สุขพรุ่งนี้ก็ทุกข์วันนี้ราบรื่นนะพรุ่งนี้ก็ขุกขักอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอที่จริงพระเจ้าก็ตัดสอนตัดเตือนอยู่แล้วนะอย่างที่เราสวดมนต์ทุกเช้าเนี่ยเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว จริงขณะที่คิดว่าสุขเนี่ยนะจริงมันก็มีความทุกข์อยู่แต่สมมุติว่ายังไม่มีทุกข์มากเท่าไหร่นะเรียกว่าพอทนได้แต่ว่าวันหน้าเนี่ยนะมันมีความทุกข์ที่หนักหนารอเราอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือความแก่ความเจ็บยังไม่นับพูดถึงความตาย มีหลายคนนะที่ชีวิตเนี่ยก็ราบรื่นปกติสุขดีการงานก็ดีมีฐานะสุขภาพก็ดีแต่แล้ววันหนึ่งเกิดอกหักผิดหวังในความรักบอกว่าเสียสูญไปเลยหรือบางคนเนี่ย มีการงานดีมีครอบครัวดีลูกก็น่ารักแต่วันหนึ่งก็ลูกก็เกิดล้มหายตายจากไปขาที่ยังเล็กเลยคนที่เป็นพ่อแม่นี่ก็จำนวนมากก็เสียศูนย์ไปเลยนะสิ่งที่มีความรู้ที่มีทรัพย์สมบัติที่มีไม่ได้ช่วยเลย บางคนนะมีทุกอย่างอาชีพก็ดีฐานะการเงินก็ดีสามีก็ดีช่วยกันทำมาหากินแต่แล้ววันหนึ่งพอพบว่าสามีไปมีผู้หญิงใหม่โมพวกว่าทำใจไม่ได้เลย รู้สึกสูญเสียทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยที่จริงยังมีทุกอย่างนะยกเว้นคนรักที่เขาทิ้งไปแต่บอกว่าเศร้าเสียใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ้าบางคนชีวิตก็ดีาณาพวกกำลังรุ่งเรืองเพราะว่าเป็นโรคร้าย รักษาไม่หายโอ้ชีวิตนี้ผันแปรไปกลายเป็นโรคซึมเศร้าบางคนก็เกิดอุบัติเหตุพิการนอนติดเตียงต้องนั่งรถเข็นก็ชีวิตเสวชวีนี้หมดไปเลยนะไม่อยากจะอยู่แนละ้ว บางคนนึกถึงการค่าตัวตายบางคนครอบครัวก็ดีสุขภาพก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแต่ธุรกิจเกิดมีปัญหาเกิดล้มละลายขึ้นมาหรือถึงไม่ล้มละลายก็ขาดทุนมหาศาลก็ทำใจไม่ได้ ความรู้ที่มีปริญญาหลายใบยที่ได้มามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยบอกว่าเนี่ยฉันจะมาปฏิบัติธรรมทำไมทุกวันนี้ฉันก็มีความสุขด,ดีอยู่แล้วเนี่ย นะถจึงเรียกว่าเป็นคนประมาทเพราะว่าไปคิดว่านะวันพรุ่งนี้จะเหมือนกับวันนี้ที่จริงพรุ่งนี้กับวันนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะเราไม่อาจเอาอาดีตเนี่ยหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวชี้วัดอนาคตได้เลย อย่างตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราไม่เคยหยุดหายใจเลยมันก็ไม่แปลว่าพรุ่งนี้เราจะไม่หยุดหายใจหรือว่าอีกสองปีข้างหน้าเราจะไม่หยุดหายใจจ้างนั้งที่เราไม่เคยหยุดหายใจเลยมานะมาสามสิบปีหกสิบปีมันไม่ได้รับประกันเลยนะว่าพรุ่งนี้จะยังหายใจต่อไปอตังจะเกิดจนบัดนี้เนี่ย หลับวันไหนรุ่งขึ้นก็ตื่นไม่มีวันไหนที่หลับแล้วไม่ตื่นแต่มันบอกไม่ได้นะว่าพรุ่งนี้หรือคืนนี้เลยเราจะหลับแล้วเรายัางตื่นเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาอันนี้นะพูดเฉพาะเรื่องการหยุดหายใจนะยังไม่ได้พูดถึงว่า ตาที่มองเห็นหูที่ได้ยินขาที่ยังใช้การได้มันใช้การได้มาตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ไม่ได้แ่าพุ่งนี้เนี่ยมันจะยังเหมือนเดิมใน,นเมื่อเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงข้างหน้าและบางอย่างเราก็พอคาดเดาได้ว่า มันมาแน่นะเช่นความเจ็บความป่วยความแก่ชารารวมแ่้ความพา่พาพภาคสูญเสียจะเสียมากสียน้อยก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องเจอแน่ทรัพย์ที่มีเนี่ยมันไม่มีนะที่จะไม่เสื่อมไม่สลายไม่หายไปยิ่งในยุคนี้ด้วยแล้วเนี่ย ใครที่มีบัญชีในธนาคารนี่ก็ถึงหน้าที่ผ่านมาย่างราบรื่นนะมันไม่แปลว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่โดนมิจฉาชีพเนี่ยมากวาดเอาเงินในบัญชีไปและมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากทีเดียวนะอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะสำหรับผู้คนทั้งหลายเคยถามตัวมากหรือเปล่าว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะรับมือไหวไหมเราจะรักษาใจยังไงจึงไม่ทุกข์ทำยังไงเนี่ยเ,เสียแต่ทรัพย์แต่ว่าใจไม่เสียยังกินได้ยังนอนหลับทำยังไงป่วยก็ป่วยแต่กายใจไม่ป่วยทำยังไงเนี่ยงานล้มเหลวแต่ว่า ชีวิตหรือจิตใจไม่ล้มเหลวไปด้วยนี่เป็นคำถามนะท,ที่ทุกคนเนี่ยควรจะตอบนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยประมาทนะคิดว่าวันนี้เป็นยังไงพรุ่งนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นวันนี้ฉันก็ราบรื่นผาสุกดีพรุ่งนี้ก็ย่อมจะราบรื่นผาสุกอันนี้คือความประมาทยิ่งในยุคนี้เป็นยุคที่อะไรผันผวนป,ปลาปวนเร็วมาก เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นยุค disruption นะความยุ่งเหยนปั่นปน่วนเกิดขึ้นเร็วมากเมื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ยนะแม้ว่าวันนี้ยังสุขสบายดีนะนะก็ควรเตรียมตัวนะเตรียมพร้อมด้วยกันฝึกจิตฝึกใจดีเรียกว่าให้เปิดใจ เข้าหาธรรมะบางทีก็เรียกปฏิบัติธรรมแลนะที่จริงเนี่ยสำหรับหลายคนเนี่ยที่คิดว่าเนี่ยวันนี้ฉันราบรื่นปกติสุขเอาข้งจริงเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะเพราะถ้าใครควรถามใจตัวเองก็จะพบว่าก็ไม่ได้สุขเท่าไหร่มีความเครียด เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องความสัมพันธ์เครียดเรื่องทรัพย์สินเงินทองยุคนี้ผู้คนเครียดทั้งนั้นแหละถึงแม้จะยังไม่เจออะไรที่รุนแรงอย่างที่พูดมาเดีย๋ยวนี้เนี่ยแค่ซื้อของทั้งๆท,ที่ซื้อราคาลด แต่พวกว่ามีคนซื้อได้ถูกกว่าก็เครียดแล้วช่วงนี้มีหลายคนเป็นทุกข์มากนะซื้อรถไฟฟ้าจากจีนได้ราคาดีด้วยนะคนลดหลายหมื่นรีบซื้อเลยแต่พอซื้อไปแล้วผ่านไปเดือนสองเดือน รถนี่ราคาตกลงมาอีกไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าราคาตกแต่แต่ว่าบริษัทเขาลดยิ่งกว่าเดิมจากรถห้าหมื่นเป็นรถราคาแสนห้าหลายคนเป็นทุกข์มากเลยเป็นทุกข์มากนะไม่ใช่ว่ารถนี่ไม่มีคุณภาพนะไม่ใช่ว่ารถราคาเกินเหตุนะแต่เป็นเพราะว่า พบว่าคนอื่นเขาซื้อได้ถูกกว่าตัวเองเครียดมากนอนไม่หลับนะบางทีไปโรคซึมเศร้าไม่สามารถ move on ต่อไปไดนะ้ตอนนี้ได้ขาวมีการรวมตัวกันจะไปฟ้องบริษัทขายรถนะที่ลดมากเกินไปลดมากกว่าที่ตอนที่ตัวเองซื้อครั้งแรกนะแบบนี้ก็มีนะ อันนี้เพราะอะไรนะจริงๆเนี่ยถึงแม้ตัวเองจะจายมากกว่าคนอื่นนะแต่มันไม่น่าจะทำให้ทุกข์นะถ้าวางใจถูกแต่เพราะวางใจไม่ถูกนะอ้ใจของเรานี่แหละนะถ้าหากว่ามันคิดฟุง้งปรุงแต่งเปรียบเทียบไม่เป็นนี่มันก็สามารถจะสุดให้เราเนี่ยเป็นทุกข์หรือว่าซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ ให้กับตัวเราได้อยงที่บอกว่าทุกวันนี้ฉันก็มีความสึกอยู่แล้วเราจะต้องปฏิบัติธรรมเนี่ยจริงก็ไม่ใช่หรอกไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่แต่ก็ยังดีนะดีกว่าอนาคตเพราะข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่มันรอเราอยู่นี่มันจะหนักหนาสาหาัสม่จะเป็นความแก่ความเจ็บความป่วยแล้วก็ความตาย ต้อ,องความพัดภาคสูญเสียแมนคนที่แม้จะวันนี้ยังสุขสบายดีอยู่เนี่ยถ้าเขารู้จักใครควรชีวิตเขาก็รู้ว่าประมาทไม่ได้นะกับวันข้างหน้ายิ่งตอนนี้อะไรๆก็ดีก็ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ กับการฝึกจิตปฏิบัติธรรมในเมื่อสุขภาพก็ดียังไม่แก่ยังมีเรื่องแรงมีกำลังวังชาการงานก็ราบรื่นครอบครัวก็ดียิ่งเป็นโอกาสเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมอย่างน้อยก็ไม่มีความกังวลหรือที่เป,ปริโพธทมันมีคำพูดที่ เคยดยินบ่อยนะยามสงบเราฝึกยามสึกเรารบเวลาสงบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะปล่อยชีวิตลันลานะอย่าไปคิดว่ามันจะสงบนี้ไปตลอดวันนี้สงบแต่พรุ่งนี้อาจจะมีสึกก็ได้เพราะฉะนั้นเนค่ะที่สงบเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกฝึกที่วันนี้เขาหมายถึงฝึก ทางทหารนะแต่ว่าฝึกที่เราควรจะฝึกเนี่ยคือฝึกจิตเพราะวันนี้แม้จะสงบแต่พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่สงบอาจจะไม่ได้เกิดศึกสงครามคือศัตรตูมาทำร้ายแต่ว่าความไม่เที่ยงมันจะมาสร้างความป่วนปั่นป่วนให้กับชีวิตของเราที่เรียวกว่า disruption นั้นตอนนี้เนี่ยขาที่ราบรื่นเนี่ยยิ่งเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการฝึกนะอย่าไปรอให้เกิดศึกสงครามแล้วค่อยมาขนขวายนะเตรียมสู้รบประเทศไหนที่คิดแบบนี้ก็ก็พ่ายสงครามแน่นอนรู้เหมกับเวลาเรายังไม่เคย ตกน้ำเนี่ยก็ควรนะที่เราจะฝึกว่ายน้ำเอาไว้ไม่ใช่ว่าปล่อยตัวตามสบายแล้วพอจมน้ำถึงค่อยฝึกว่ายน้ำตอนนั้นไม่ทันแล้วล่ะ <Okay. S 1> พอจมน้ำล้วมาฝึกว่ายน้ำไม่ทันแล้วมันต้องฝึกว่ายน้ำก่อนที่จะเจอการจมน้ำก่อนที่เรือจะล่ม เรือไม่ล่มก็ดีแต่ที่เรือล่มเนี่ยเราเคยฝึกว่ายน้ําจนชํานาญแล้วก็เอาตัวรอดได้ชีวิตเราก็คงเหมือนเรือนะที่ไม่ร่วมมันจับปางเมื่อไหร่แต่ถึงจับปางเราก็สามารถจะช่วยตัวเองได้เพราะว่าว่ายน้ําเป็น คนที่รอให้มีความทุกข์ก่อนจึงค่อยมาปฏิบัติธรรมเนี่ยถือว่าประมาทนะแต่ก็ยังดีนะที่ยังคิดถึงเรื่องธรรมะคนที่เจ็บป่วยคนที่สูญเสียคนรักอกหักหรือว่าเกิดพิการสูญเสียเงินทองธุรกิจล้มละลายแล้วหันมาปฏิบัติธรรมเพราะรู้ว่า ไอ้ที่เหลือที่เคยมีมันช่วยอะไรไม่ได้ก็ยังดีนะถึงแม้ว,ว่าจะดูช้าไปหน่อยดีกว่าหันไปหาเล่าหันไปหาการพน,นันหันไปหายาเสพติดมอนในง่นี้เนี่ยความทุกข์มันก็ดีตรงนี้นะคือพอเราเจอทุกข์แล้วทำให้เราเห็นธรรมหรือเข้าหาธรรมคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น จะเข้าหาธรรมก็ต่อเมื่อเจอทุกข์ซึ่งก็ยังดีนะที่เข้าหาธรรมดีกว่าไปหาอักธรรมไปหาอบายอบายมุขแต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าพอมาเข้าหาธรรมแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทันการก็ได้หลายคนเนี่ยมันนึกถึงธรรม เห็นคุ้งขอการปฏิบัติธรรมก็ตอนที่นอนติดเตียงนะตัดเพาะว่ารุ้งี้เนี่ยน่าจะปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยังหนุม่มยังสาวมีเยอะนะที่พอป่วยหนักแล้วแล้วถูกความทุกข์ทางกายและความทุกข์ใจมาบีบคั้นเนี่ยก็ถึงค่อยมานึกถึงธรรมแต่ตอนนั้นก็ แทบจะสายไปแล้ว,วก็เลยตัดพ้อว่ารู้นี้เนี่ยปฏิบัติทำไปนานแล้วค้นชื่อว่ารู้เนี่ยดีทั้งนั้นนะยกเว้นรู้นี้เนี่ยรู้นี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์แล้วเพราะมันแปลว่าสายสายไปแล้วแต่จึงก็ยังไม่สายนะถึงแม้จะเจ็บป่วยก็ยังปฏิบัติทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่ในความบีบคั้น ด้วยทุกขเวทนามันทำให้การปฏิบัติธรรมเป็นไปอย่างคลุกคลักมากยกเว้นคนที่เก่งจริงๆนะที่เกิดได้คิดขึ้นมานะเขาก็สามารถที่จะพลิกพลิกจิตนะจากทุกขพลิกก็เห็นเป็นธรรมนะแบบนี้ก็มีแต่น้อยส่วนใหญ่ก็สายไปแล้วเพราะว่าปล่อยเวลาล่วงเลยไป พู้เจ้าตัดว่าคนนี่มีสี่ประเภทนะพวงเปลี่ยนมากับม้าสี่ชนิดชนิดแรกเนี่ยเมื่อสารทีเนี่ยยกประตักขึ้นมามันเห็นเงาประตักเนี่ยที่พื้นเนี่ยมันก็รู้แล้วนะว่าควรจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาแต่เพศที่สองนี่ต้องรอให้ประตักทิ่ม ต้องให้เจ็บซะก่อนนะถึงรู้ว่าจะเลี้ยไปทางไหนไปที่สาเนี่ยต้องโดนประตักทิมนะไปถึงเนื้อไม่ใช่แค่ขุมขนเท่าน,นั้นถึงค่อยรู้นะว่าควรจะไปทางไหนประเภทที่สีเนี่ยต้องโดนประตักทิมไปถึงกระดูกเลยเจ็บมากถึงจะรู้สึกรู้ว่าควรจะไปไหนคนสีประเภทนี้ก็เช่นเดียวกันนะประเภทแรกเนี่ย เพียงแค่รูว้ว่ามีคนตายเนี่ยก็เกิดความกระตือรือ้นที่จะปฏิบัติธรรมประเภทที่สองนี่ต้องเห็นคนตายก่อนถึงค่อยเกิดความสังเวชกระตือร้นจะปฏิบัติธรรมประเภทที่สคนรักคนรู้จักเกิดตายเนี่ยถึงค่อยตื่นตัวประเภทที่สี่เนี่ยต้องให ความตายมาประชิดตัวถึงค่อยกระตือรือร้น,นสนใจธรรมะประเภทหล่านี้เขาเรียกว่าไม่เห็นลงศพไม่หลังน้ำตาประเภทแล้วนี่ถือว่าดีที่สุดแล้วก็หายากที่สุดนะคือว่ายังไม่ต้องเจอทุกข์แค่รู้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องตายเนี่ยก็เกิดความตื่นตัวประเภทสองสสีต้องเจอทุกข์เกิดความรู้สึกบีบถูกบีบขั้นใจ ประเภทที่สองนี่น้อยหน่อยประเภทสามนี่บีบคั้นเยอะประเภทสีนี่ทุกข์มากเลยนะเพราะว่าความตายมันประชิดตัวคนจำนวนมากนี่ต้องร้อยทุกข์ก่อนนะถึงจะขยับเข้าหาธรรมแต่จริงเนี่ยคนที่ฉลาดเนี่ยคนมีปัญญาเนี่ยไม่ต้องเจอทุกข์เองแค่รู้ว่าชีวิตนี่เป็นทุกข์เนี่ยแค่นี้ก็มากพอที่จะทําให้สนใจเพราะนั้นเราไม่ควรจะรอให เกิดความทุกข์เสยก่อนทุกข์มาถึงตัวค่อยสนใจปฏิบัติธรรมในที่เรายังมีสุขภาพดีมีการงานที่ราบรื่นครอบครัวอบอุ่นเนี่ยมันควรไปเวลาสําหรับการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมที่ปฏิบัติอะไรนะก็อย่างน้อยก็ให้รู้จักรักษาใจให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยใจให้หลงไปอยู่กับอดีตจมในอนาคตปรุงแต่งกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอดีตผ่านไปแล้วแม้จะปวดเพียงใดก็ไม่ควรจะไปจมปักอยู่กับมันอนาคตมันจะเลวร้ยายยังไงก็ยังไม่รู้อย่าไปปรุงแต่งล่วงหน้าถ้าหารู้จักเอาใจอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็ช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะเพราะทุกวันนี้เราซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้เตัวในการที่ปล่อยใจไปจมอยู่กับอดีต หรือไม่ก็ไปรออยู่กับอนาคตแล้วสองก็รู้ทันนะความคิดรู้ทันอารมณ์เพราะว่าคนเราทุกข์ก็เพราะความคิดแต่พู้นี้ก็ไม่ถูกนะทุกข์เพราะหลงก็ไปในความคิดต่างหากทุกข์เพราะหลงก็ไปในอารมณ์ถ้าหากว่ารักษาใจไม่ให้หลงก็ไปในความคิดหลงก็ไปในอารมณ์ได้มันคิดก็คิดไปแต่ใจไม่ไม่ไหลไปกับมัน จะมีความโกรธเกิดขึ้นในใจจะมีความเครียดเกิดขึ้นในใจก็รู้ทันไม่เข้าไปยึดไม่ยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราเรียกว่าเห็นไม่เข้าไปเป็นนี่ก็ช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะหรือถ้าเดียวคือเปิดใจเห็นสัจธรรมความจริงว่ามันไม่มีอะไรเที่ยงมีขึ้นมีลงมีกับหมดน ได้กับเสียเจอกับจากพบกับพลาดไปมองคู่กันถึงเวลาเจอความสูญเสียพลาดพลาดเจอความเจ็บป่วยมันก็ไม่ทุกข์เพราะรู้ว่ามันเป็นธรรมดาอันนี้เราคือความหมายของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจสงบหรือว่าพาใจเดิองออกจากปัญหาหรือหนีปัญหาชั่วคราวแต่แม้กระนั้นแค่นี้ก็ยังดีนะเพราะว่าพอใจเรา พอเราพาตัวออกจากปัญหาหรือได้พักใจสักหน่อยเนี่ยมันก็ทำให้พอมีสติมีกำลังที่จะไปสู้ต่อไปบางทีเราต้องรู้จักเว้นวักให้กับชีวิตบ้างหรือว่ารู้จักสับสวิต์นะสับสวิตหรือสับคัทเอาไม่ให้ปล่อยมันคิดเรื่อยเปื่อยไปจนกระทั่งเป็นทุกข์หนักขึ้นอย่างน้อยเรารู้จักพักมันบ้าง หรือรู้จักสับคัดเอารู้จักเล้นวักให้กับความคิดรู้จักพักใจอย่างนี้ก็ยังช่วยได้นะแต่จะให้ดีก็ก็ต้องเปิดใจให้เห็นสัจธรรมความจริงจนกระทั่งไม่หลงเพลิดเพลินไม่หลงยึดมั่นถือมั่นในทั้งในสิ่งทั้งหลายที่มีที่เป็นเมื่อไม่ยึดมั่น ถึงเวลามันแปรปวนไปใจก็ไม่ทุก